โอ้โห ดูสิท่านนะท่านนะบอกว่าไปรับผู้ชายมา3 คนไม่ค่อยหล่อหล่อจะตายแต่เสียงที่เดียวหล่อเกือบเท่าฉันเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยชอบใครแน่วะชอบใคร
ไว้ใจพระองค์ไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
พระองค์บอกว่าถ้าพวกเราเผลอเมื่อไหร่พระองค์จะขโมยกางเกงในเรา
เดี๋ยวว่าแต่บุรุษรูปหล่อท่านนี้
เฮ้ย ตาย ของกูเก่าๆเป้าขาดขนาดนี้ยังเยี่ยว
ท่านนามใดกันเหรอ
เจ้าของฉันมีชื่อว่ามังรายพระเจ้าค่ะ
มังราย
พระเจ้าค่ะ
รูปร่างหล่อเหลาเอาการหน่วยก้านก็ดีเหมาะที่จะเป็นทหารภายในแผ่นดินของเรา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พระองค์แต่งตัวกระเท่ๆแต่ทำไมทรงกระแดะเหลือเกินพี่ค่ะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ว่าแต่
อนาคตถูกระเบิดทั้ง
ไอ้คนต่อไป ไอ้มังชลูดมึงชื่ออะไรวะไอ้มังชลูด
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอได้จึก ขอได้ช้าพระองค์ทรงถามใหม่เถิดพระเจ้าค่ะ
เอ้าทำไมแกฟังไม่เข้าใจได้ไงวะ
เข้าใจอยู่
ไอ้มังชลูดกูถามว่ามึงชื่ออะไรมังชลูด
แล้วมึงจะตอบให้ไงบัดเนี่ย
แต่ฉันชื่อลูดตักกี่ตอบยังไงล่ะ
แล้วมึงชื่ออะไรวะ
ชื่อมังชลูด
อ๋อชื่อมังชลูด
นามสกุลลูดลูดลูดจึ๊กจืดจืดก็จืดก็มาลูด
กลางคืนนอนไม่หลับสิท่า
นั่นดิ
แล้วคนต่อไปล่ะ
ถวายบังคมพระขยะ
พระยา
พระยาค่ะ
พะยะค่ะเดี๋ยวกูถีบแม่งไง
มังฉลวยพระยะค่ะ
มังฉลวย
ครับ
ฉันขอแนะนำตัวเองให้รู้จักฉันเององค์กษัตริย์ชเวลอง
พระเจ้าค่ะ
และน้องของเราสุรวดี
ถวายบังคม โอ้ไม่ไป โอ้ยนักละ แขนมึงกว้างเกินไปเลย
อะไรสุรวดีทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันสวยแท้
สวยยิ่งกว่าแม่ แม่งเด้อ
ไอ้สัส
ตาอะไรกัน
อะไรของพวกแกเนี่ย
เอ้ากูก็ลองชมเขาเนาะ
ฉันเป็นพระเอกเห็นนางเอกฉันต้องร้องจีบ
เฮ้ยทีละคน
เอ้าลองได้แต่พระเอกนี่กูตลกไม่มีความหมายนี่
ทีละคน
มันเต่าใครตดวะ
เฮ้ยนี่หมานะไม่ใช่คนนะมึง
แม่งลิเกเล่นไข่โต๊ดออกอากาศว่ะ เสียงดังปึ๊ด
นี่
ไอ้ดากไม่มีมารยาท
โอ้ยเหม็นออก
มันต้องเป็นหน้าที่ฉันร้อง
นี่
เออ
เอาถ้ากูไม่ร้องเขาจะรู้นี่ว่าเสียงกูอยู่ในแผ่นไหน นี่ตะลึงตึงเป๊ะ
ฉันสวยแท้ งาม กันแท้
เอ
สวยกว่าแม่ไอ้รูปตั้งเยอะ
ใครจะมาสวยเท่าแม่กู
แม่ไอ้โลดเลยเหรอ
สวยกว่าแม่ไอ้รูปตั้งเยอะ
นั่นเด็ก
สวยกว่ายายหวีซะด้วย
จังสวยเข้าท่า
ด้วย
ศรัทธาเธอ
ก็แม่มันยังก็ผีพุ่งไต
สวยไม่ระเทอะจริงนะนี่
ปากดีเนาะลูกยายกุ้ง
หากให้ฉันกอด กันสักนิด
ทำไม
เดี๋ยวจะยก รถวิกเนอร์ให้ฟรี
จงคิดดูดีๆนะรถคิดค่างวดหลายงวด
ให้ไปส่งงวดต่อละ
นั่นเด็ก จูจีจูจีขอแม่หมีไปเอาละ ให้แบง ให้แบง แบง ให้แบง100ให้ออส200
เขาฝากมาให้กูด้วยกูเห็น
ให้แบง100
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้แบงนะครับ
อ้าว เอาเขาไปหมดเลย
แบงไม่ค่อยใช้เงินดอก
รู้ได้ไง
ไม่ใช้ได้ไงอีก2
โอ้
วันก็วันเกิดแล้วยังไม่มีตังค์จัดวันเกิดเลยเนี่ย
วันเกิด
น้องชายก็บวชไปวันที่2ที่3ยุทธยากลับมาเล่นลิเกวันนี้วันที่5วันที่7วันเกิด8 9บวชน้องบิ๊กที่วัดหนองจบกอีก
วันที่7วันเกิด
ครับผม
เอาแล้ววันที่6วันขับรถความนี่
ฉันไม่เคยขับรถเร็วหรอกหาว่าไป
หาไปทั่ว
หาว่าอะไรมึงอยากได้รถใหม่มึงก็ขี่ความทุกคันเลยนี่
โอ้โหท่านนะ
ก็เห็น
เนี่ยนะบอกไม่เจ้าชู้
เจ้าของฉันชื่อบางหลายค่ะ
โอ้ยอย่าใช่
เจ้าของฉันเป็น